โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับในส่วนคาตานะโบย่าฟรีๆถาวรนั่นเองนะครับใครที่อยากได้ฟรีๆอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมมาก่อนจะไปรับดาบคาตานะฟรีกันนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะอยู่ในส่วน ร้านค้าแล้วก็กล่องตัวนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นรองเท้าหมีนั่นเองนะครับตอนนี้พี่จัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่อยากดูรีวิวนะครับว่าพี่ว่าพี่เนี่ยสุ่มหมดไปเท่าไหร่นะครับสำหรับ รองเท้าหมีสีสีนี้นะครับผมเนี่ยนะครับอ่านะครับก็คือสามารถไปดูใน TikTok พี่ได้นะครับพี่รีวิวเป็นคลิปสั้นๆไว้แล้วนะครับผมก็คือเดี๋ยวพี่จะได้ลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมเนาะมาเดี๋ยวขอรีวิวไป แต่ละสีเลยละกันเนาะสำหรับรองเท้าหมีนะครับผมก็คืออันออกยากสุดก็จะเป็นสีขาวนั่นเองเพราะว่า มันไม่มีให้แลกนะครับในส่วนโทเค็นแรกตรงนี้นะเห็นไหมไม่มีให้แลกนะนะครับพวกนี้เนี่ยก็คือสามารถแลกได้นะครับนี่สีแดงสีม่วงสีเหลืองเนี่ยนะครับสามารถเอาโทเค็นมาแลกได้นะครับแต่ว่าสีขาวเนี่ยก็คือต้อง drop จากกล่องเท่านั้นนะครับต้อง drop จากกล่องเท่านั้นนะครับ rate drop อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับสี น้ำเงินอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าออกยากนะพี่หมดไปโอ้โห สี่พันกว่าเพชรเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรเกลือนะครับเกลือจัดๆเลยนะครับทีนี้เรามาดู เริ่มต้นที่สีเหลืองแล้วกันนะครับนี่พี่เอ้ยเดี๋ยวพี่พามาดูนี่จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวไงใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับเนี่ยดูดูโลโก้ตรงนี้ นะครับมีสีชมพูแล้วก็สีฟ้าก็คือใส่ทั้งได้อ่าได้ทั้งชายและก็หญิงนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับเป็นไง ก็จะเป็นเหมือนขนนะครับสีดำๆตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตรงเมาส์พี่เห็นไหมเป็นขนขนขนปุยๆนะครับนี่แล้วก็จะมีสีม่วง นะครับนี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสีเหลืองมีปะมีเหมือนกันนะครับผมเปลี่ยนแค่สีเฉยแล้วก็ ดวงตาก็เหมือนกันนะดวงตาก็เหมือนกันอ่ะสีม่วงปั๊บนี่ประมาณนี้สำหรับสีม่วงนะครับโอ้โหเท่จัด นะครับส่วนสีแดงก็จะเป็นประมาณนี้นี่เปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะอ่าเปลี่ยนแค่สีเฉยๆโอ้โหเท่ว่ะนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นสีขาวนี่ลายแพนด้านี่บอกเลยว่าโคตรเท่สีเนี้ย เท่จัดบอกเลยว่าเท่จัด นะครับตัวหนังสือตัวตัวหนังสือข้างหลังน่าจะต่างกันนะดูอันนี้เขียนว่าอะไร W O O นะครับ W อ่านี่แล้วก็สีแดงเขียนว่าอะไร อ่าเขียนเหมือนกันเขียนเหมือนกัน <laughs> สีม่วงเขียนเหมือนกันปะอ่าเขียนเหมือนกันแต่ว่าคนละสีแค่นั้นเองนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรองเท้าหมีนั่นเองนะครับตอนนี้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ไม่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นสีชมพูนะครับเพราะว่า สีชมพูเนี่ยใส่ได้เฉพาะผู้หญิงนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะอัปเดตเข้ามาอีกตอนไหนนะครับก็ต้องรอ gm อัปเดตอีกทีหนึ่งละกันนะครับส่วนของรางวัลอย่างอื่นก็มีเหมือนกันนะครับมีชุด ด้วยนะครับนี่จะมีโทเค็นพวกนี้นะครับนี่ อ่าเป็นโทเค็นรูปหมีนั่นเองนะครับนี่นะครับใครที่ดวงไม่ดีก็สามารถเอามาแลกได้เหมือนพี่เลยนะครับพี่สุ่มออกก็จะมีสีม่วงนะครับแล้วก็สองสีนี้ก็คือแลกเอานะครับใช้โทเค็นมาแลกเอานะครับใครที่อยากดูพี่สุ่มเนี่ยสามารถไปดูใน TikTok ได้เลยนะครับพี่สุ่มโชว์ไว้แล้วนะครับประมาณ หนึ่งนาทีกว่าๆนะครับโอ้โหสุ่มตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับตอนนี้เพชรพี่เหลือ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับเลขโคตรสวยเลยนะครับตอนแรกมี หกหมื่น นะนะครับหมดไปโอ้โหสี่พันกว่าเพชรอะโคตรเกลือนะครับน้องๆคนไหนสุ่มเนี่ยหมดกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับทีเนี้ยนอกจากกิจกรรมรองเท้าหมีแล้วเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมอื่นด้วยนะครับที่อัปเดตเข้าใหม่ก็จะเป็นในส่วนร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับนี่นะครับร้านค้าแห่งความมืดนะครับสิทธิพิเศษของคุณได้ก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับร้านจะปิดอีกหกวันนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้มาจัดชุด โอ วี พี ผู้ชายเนี่ยรีบเลยนะครับนี่พี่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับพร้อมกับชุดเก่านะครับนี่ เป็นเซตบุรุษปริศนานั่นเองนะครับนี่เป็นเซตนี้เลยนะครับเป็นชุดเก่านั่นเองนะครับนี่นะครับใครที่ยังยังไม่ได้มาจัดนะครับรีบๆเลยนะครับผมส่วนกิจกรรมผึกจิตันก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครได้เศษผึกจิตันเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับนี่สำหรับเศษผึกจิตันตัวนี้นะครับพี่เก็บได้สองรอบนะโอ้โหได้ประมาณร้อยกว่าเกือบเฮ้ยได้สองร้อยได้สองร้อยกว่าเลยมั้งนะครับแต่ว่าเก็บไม่ทันนะครับเก็บไม่ทันก็ได้เท่านี้แหละนะครับเก็บไว้ แลกนะครับพอแลกเป็นผึกชิต้าแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาแลกชุดตรงนี้ได้นะครับนี่เห็นปะอันนี้ก็จะเป็นชุดมาใหม่มีสามชุดนะมีชุดนี้แล้วก็มีสองชุดที่พี่แลกไปก็จะเป็นชุดนี้นี่เห็นไหม ก็คือมันเป็นสีดำแบบนี้เนี่ยที่หมุนๆแบบนี้ก็คือเป็นชุดมาใหม่นะครับมันกำลังแบบเหมือนกำลังโหลดมันกำลังบั๊กอยู่อะนะครับน่าจะกำลังกำลังโหลดรูปแบนเนอร์มาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับนี่นะครับพี่แลกไปสองชุดละเดี๋ยวพี่ว่าจะแลกชุดต่อไปก็จะเป็นชุดนี้แหละนะเป็นชุดใหม่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ทั้งหมดนะครับในส่วนเซิร์ฟประเทศไทยนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาวับไปเซิร์ฟไหนเอ่ยพี่ดูก่อนนะอยู่ในส่วนเซิร์ฟ เอ่อเซิร์ฟอะไรอะเซิร์ฟบราซิลเปล่าเนี่ยเซิร์ฟบราซิลเนาะเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ก่อนเซิร์ฟบราซิลปะโอเคเซิร์ฟรัสเซีย พูดผิดนะครับเซิร์ฟรัสเซียเซิร์ฟรัสเซียก็จะมีกิจกรรมตัวนี้อยู่นะครับนี่เป็นกิจกรรมฮายาโตะนั่นเองนะครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยพี่แปลกจังพี่ส่งดาวไปถาม gm gm บอกว่า อ่ากิจกรรมฮายาโตะเนี่ย เขาบอกว่าไม่มานะครับแต่พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะแต่ว่าพี่ส่งดาวไปถาม gm เมื่อวานเมื่อเมื่อวานใน stream เนี่ย gm บอกว่าไม่มานะพี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะครับในส่วนเซิร์ฟรัสเซียเนี่ยมาเดี๋ยวพี่พามาดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรแจกคาตานะจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเนาะเห็นน้องๆหลายคนขอพี่เขาเข้ามาเยอะนะครับพี่ก็เลยมาทำคลิปสอนเลยละกันนะครับในส่วนเซิร์ฟรัสเซียเนาะก็คือมันจะอยู่ในส่วนแบนเนอร์ตัวนี้นะครับอ่าตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวพี่เลื่อนดูก่อนนะ เอ่อตรงไหนเอ่ยปั๊บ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  ปึ๊บนี่ไงนะครับในส่วนกิจกรรมตัวนี้กิจกรรมตัวนี้เล่นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่อ่าเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูนะครับส่วนของรางวัลเขาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นดาบคาตานะโบย่าดีนั่นเองนะครับนี่เห็นปะอ่าชัดเจนนะครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นกิจกรรมแบบนี้ อ่ะอันนี้ก็คือพี่ใช้เหรียญไม่ครบแล้วเรามาดูของรางวัลว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่เห็นปะ ก็จะมีอาหารคู่หูมีกล่อง skin ปืนมีตั๋วแล้วก็มีสุดท้ายคือเป็นดาบคาตานะโบย่านั่นเองอ่ะสุดท้ายเลยนะครับกิจกรรมนี้บอกเลยว่าเล่นโคตรง่ายนะครับพอเรากดเริ่มเข้าไปเนี่ยมันจะมีให้กระโดดเนี่ยเห็นไหมเห็นตัวแรกตัวนี้ไหมสีน้ำตาลเนี่ยกระโดดข้ามกล่องเฉยๆนะครับกระโดดข้ามกล่องนะครับทีนี้มันก็จะสะสมแต้มไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆนะครับทีนี้พี่ได้ พี่เล่นไปกี่ตาว่าประมาณ สี่ห้า ตามั้งได้มาหกร้อยสิบสองแต้มสิบสองดาวนะครับถ้าพี่ครบ หนึ่งพันสองร้อย ดาวพี่จะได้ดาบคาตานะฟรีๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็กดรับได้เลยเห็นไหมเนี่ยปึ๊บกดรับกล่องไปกดรับกล่องไปแค่นี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมพอพี่ครบ หนึ่งพันสองร้อย ก็คือสามารถกดรับดาบคาตานะฟรีๆถาวรได้เลยนะครับย้ำว่าอยู่เซิร์ฟรัสเซียนะครับ ใครที่อยากเข้าเซิร์ฟรัสเซียรีบเข้ามาเลยมีดาบคาตานะแจกด้วยนะครับกิจกรรมนี้จะหมดในวันที่ สามสิบป่ะนะครับสามสิบสิ้นเดือนป่ะนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับของฟรีเป็นดาบคาตานะนั่นเองของแจกเยอะจริงๆสำหรับ เซิร์ฟรัสเซียนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่พาไปดูกล่องกันดีกว่านะที่พี่ได้มาเมื่อกี้เป็นกล่องอะไรเอ่ยนะครับเป็นกล่องเป็นกล่องอันนี้อ๋อเป็นกล่อง skin ปืนนะครับโอ้โหเกลือจัด โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับดาบคาตานะฟรีๆนะครับใครอยากได้นะครับเข้ามาเซิร์ฟรัสเซียได้เลยนะครับบอกเลยว่าเขาแจกฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ก็รีบมารีวิวให้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวว่าสวัสดีครับ